มาเฉลยใบงาน 6 ต่อนะคะ ใบงาน 6 ก็จะคล้ายๆกับใบงาน 5 แต่ครูก็งงว่า เอ๊ะ มีหลายคนทำใบงาน 5 ถูก แต่มาทำใบงาน 6 ทำไมมันยังงงอยู่ ก็ยังไม่เป็นไรนะคะงงก็ทำความเข้าใจใหม่เนาะ 4m คูณ m ได้ 4m คูณ m ได้ m กำลัง 2 เอา 4m คูณกับลบ 3m คูณต่างได้ลบ 4 3 12 m กับ n อะไรมาก่อน m มาก่อน n ก็เป็น m n นะคะ ต่อไปเอา n คูณนะคะ ได้บวก m n บวกคูณลบได้ลบนะคะ1คูณ3ได้3 n คูณ n ได้ n ยกกำลังสองทีนี้เราก็มาดูว่าพจน์ไหนคล้ายกันคู่นี้คล้ายกันนะคะ ดังนั้นเราจะรวมกัน ก็ได้จะเป็น 4m กำลังสองพจน์คล้ายเอาสัมประสิทธิ์รวมกันนะคะ ชุดตัวแปรเหมือนเดิม ได้ลบ 11 mn ต่อไปได้เป็นลบ 3n กำลังสองนะคะ ต่อไปข้อ 12 นะคะ 2d คูณได้ 2d กำลังสองตรงนี้ก็จะได้เป็นบวก 6 ed ใครมาก่อน e มาก่อน d ก็เป็น 6 ed ต่อไปเอา e คูณได้เป็นบวก ed ต่อไปเอาตรงนี้คูณก็จะได้เป็นบวก 3 e ยกกำลังสองนะคะพจน์คล้ายกันรวมกันเห็นไหมคะพจน์คล้ายจะมีอยู่ตรงนี้ 2 ตัวนะคะ นักเรียนสังเกตนะบรรทัดที่ 2 มันจะต้องมี 4 พจน์นะคะ หลายคนหายไปเนาะ 2d กำลังสองบวก 6 บวก 1 ได้เป็นบวก 7 ed บวก 3 e ยกกำลังสองนะคะ ต่อไปข้อ 13 ค่ะ เอา e คูณเอา y คูณก่อนนะ y คูณ 2y ได้ 2y กำลังสองต่อไป y คูณบวก 1 ได้บวก y 9คูณ2บวก 18y นะคะ ต่อไปบวก 9 คู่นี้รวมกันได้นะ ก็จะได้เป็น 2y กำลังสองบวกกับ y กับ y y กับ 18 ได้ 19y บวก 9 เห็นไหมคะ การบวกพจน์คล้ายเราเอาสัมประสิทธิ์บวกกันนะ ชุดตัวแปรคงเดิมนะคะอ่ะต่อไปข้อนี้ที่ผิดกันเยอะค่ะ ab คูณ ab a คูณ a ได้ a กำลังสอง b คูณ b ก็ได้ b กำลังสองดังนั้น ab คูณ ab ได้ a กำลังสอง b กำลังสองนะคะ ต่อไปเอา ab คูณ 1 ได้บวก ab ลบ1คูณ ab ได้ลบ ab ลบ1บวก1คูณกันได้ลบ1นะคะ คู่นี้คล้ายกัน เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันบวก1ลบ1ได้0ดังนั้นพจน์2พจน์นี้จะหายไปก็ได้ a กำลังสอง b กำลังสองลบ1ข้อนี้ผิดกันเยอะนะคะ แก้นะ ต่อไปข้อ5ค่ะ1คูณ1ได้1 1คูณลบ 7a ได้ลบ 7a ต่อไปลบ 7a คูณได้เป็นบวก 7a ต่อไปลบ 7a บวกคูณลบ 7a คูณต่างได้ลบ7 7 49 a คูณ a ได้ a กำลังสองหลายคนเขียน9กับ a เหมือนกันเลยนะคะ แก้นิดนึงนะ ต่อไปมาดูพจน์ไหนคล้ายกัน ก็คือลบ7บวก7เห็นไหมคะ คล้ายกันตรงนี้นะ ดังนั้นได้เป็น1ลบ49 a กำลังสองนะคะ ตรงนี้ไม่มีขีดนะเมื่อกี้ปากกาครูมันเลอะไปนิดนึงนะคะ ต่อไปข้อ16ค่ะ x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณลบ y ได้ลบ xy ตรงนี้ได้ลบ x กับ y ใครมาก่อน x มาก่อนนะ ต่อไปลบ y คูณ y ลบคูณลบได้บวก y คูณ y ได้ y กำลังสองนะคะกดคล้ายกันรวมกันคู่นี้นะลบ1ลบ1ไม่ได้0นะลบ1ลบ1ได้ลบ2นะคะ x กำลังสองลบ2 xy บวก y กำลังสองเสร็จแล้วข้อนะคะ ต่อไป4ข้อสุดท้ายข้อ17ค่ะ เอา a คูณเข้านะคะ a คูณ a ได้ a กำลังสอง a คูณ4ได้บวก 4a ตรงนี้บวก 4a ต่อไปได้บวก16ได้เป็นเท่าไหร่คะ a กำลังสองบวก 8a บวก16ต่อไปข้อ8ค่ะ339 x คูณ x ได้ x กำลังสอง ได้เป็นบวก 6 xy คู่นี้ลบ 6 xy คู่นี้ลบ 2 2 4 y คูณ y ได้ y กำลังสองนะคะพจน์คล้ายคือ 2 ตัวกลางนี้ ก็จะได้เป็น 9x กำลังสองบวก 6 ลบ 6 หายลบ 4y กำลังสองนะคะ ต่อไปข้อ 19 ลูก 2 2 4 b คูณ b ได้ b กำลังสอง ต่อไปได้เป็นบวก 2 b กับ c ใครมาก่อน b กับ c b มาก่อนนะคะ บวก 2 เหมือนเดิมค่ะ bc ต่อไป c คูณ c ได้บวก c กำลังสอง รวมพจน์คล้าย ได้เป็น 4b กำลังสองบวก2บวก2ได้บวก 4bc บวกด้วย c กำลังสองนะคะ ต่อไปข้อ 20 ค่ะ 4 4 16 x กำลังสอง ต่อไป 4y คูณลบ y คูณต่างได้ลบ 4 x กับ y ใครมาก่อน x มาก่อน y ถูกไหม ต่อไปตรงนี้ได้เป็นลบ 4 xy y คูณ y ลบคูณลบได้บวก y กำลังสองนะคะ ทีนี้มาดูพจน์นี้ก็จะได้เป็น 16 x กำลังสองลบ 8 xy บวก y กำลังสองนะคะ ก็ลองไปเช็คดูนะคะสำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วเนาะก็แก้ไขได้ตามนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่งานชิ้นที่ 7 นะคะโอเคสำหรับคาบนี้สำหรับเฉลยใบงานนี้ก็คือแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูต่อใบงานที่ 7 ของวันนี้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ